สวัสดีครับ นี่คือรายการ INSIDE STOCK รายการที่จะทำให้คุณผู้ชม get ประเด็นการลงทุน เตรียมตัวกันให้พร้อมเลยนะครับ เพราะปีหน้าจะมีบริษัทไอทีขนาดใหญ่ ยอดขายหมื่นล้านเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ผมพูดนั่นก็คือ COM7 International ชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าบริษัทแห่งนี้คือผู้ค้าปลีกสินค้าไอทีภายใต้ชื่อ Banana IT Banana Mobile iStudio iBiz และ UStore by COM7 ผมว่านักช็อปไอทีหลายคนคงจะรู้จักเป็นอย่างดี โดยบริษัทแห่งนี้มีสินค้าไอทีแทบครบทุกหมวด มีสาขาในสิ้นปีนี้กว่า 300 สาขา ซึ่งในปี 2557 มีการคาดการณ์ว่าจะมียอดขายสูงถึง 15,600 ล้านบาท มีส่วนแบ่งทางการตลาดเดสก์ท็อป 15% โน้ตบุ๊ก 17% แท็บเล็ต 12% สมาร์ทโฟน 2%โดยรวมแล้วเนี่ยของอันดับหนึ่งค้าปลีกไอทีไทย สามารถทำยอดขายสินค้า Apple ได้เป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย
รายได้ของบริษัท COM7 ปัจจุบันนะครับก็มาจากการจำหน่ายสินค้า IT และ mobile นะครับโดยที่สินค้าหลักที่เราขายคือโน้ตบุ๊กที่เป็นอันดับหนึ่งนะครับรองมาเป็นแท็บเล็ตแล้วก็อันดับที่ 3 เป็นสมาร์ทโฟน 3 ตัวนี้เรียกว่าในเชิงของ revenue share ก็กินเข้าไปประมาณสักมากกว่า 70% นะครับที่เหลือก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับตรงนั้น
ผู้บริหารคุณสุระคณิตทวีกุล เปิดเผยเกมใหญ่ในการดันบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ นั่นก็เพราะต้องการเร่งขยายสาขาเพิ่มอีกเกือบเท่าตัวจาก 300 สาขาเป็น 500 สาขาใน 2 ปี พร้อมๆกับยอดขายที่จะทะยานขึ้นถึง 20,000 ล้านบาทในปี 2559
หลักๆก็คือแน่นอนฮะคือการเพิ่มสาขานะครับการเพิ่มสาขานี่คือช่วยก่อนเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเราอย่างที่บอกว่าเราใช้เงินประมาณ 300-400 ล้านมา 3 ปีติดกับการขยายสาขานะครับทีนี้เรามองว่าเราต้องการจะ aggressive เราได้เวลาที่เราจะต้องการ aggressive เราเลยตัดสินใจระดมทุนซึ่งตรงนี้เอามาทำอะไรบ้างก็หลักๆคือขยายสาขาซึ่งจะเห็นว่าโอกาสของบริษัทเราในเชิงของการกระจายเนี่ยยังมีช่องอีกเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดกับต่างอำเภอตรงนี้ยังบอกว่าเรายังไปไม่ถึงดังนั้นในการได้เงินตรงนี้มาก็จะทำให้เราขยายสาขาไปอย่างที่เราอยากไปได้นะครับตรงนั้นก็จะช่วยเป็นอันดับต้นๆอันที่2ในเชิงของสินค้าเนื่องจากว่าเราสามารถที่จะเพิ่มสินค้า line up ให้กับหน้าร้านเราเพิ่มได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่เราไม่ได้ขายสินค้าบาง category เราก็จะขายได้ตรงนั้นก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับนั่นจะเป็นหลักๆในการระดมทุนครั้งนี้ครับเป้าหมายก็คือว่าภายใน2ปีน่าจะได้ถึง500สาขาหมายถึงรวมกันนะคือเพิ่ม200สาขาก็น่าจะทำให้เราโตได้ไม่ต่ำกว่า 10% อยากเห็น 20,000 ล้านมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับไปไม่ถึงฝันนาทีครับ
มันจะอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ยังไงนะคะ
ก็เนี่ยฮะก็ยังคงเป้าเราก็ยังเชื่อมั่นว่าภายใน2ปีนี้เราน่าจะทำให้ได้
20,000 ล้าน
20,000 ล้านนะครับคือสิ่งที่เราอยากจะไปอยู่ครับ
หากเจาะลึกธุรกิจไอทีในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาจะพบว่าโน้ตบุ๊กซึ่งเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของบริษัทมียอดขายลดลง แต่ทั้งหมดก็ทดแทนด้วยการที่บริษัทเข้ามารุกตลาดแท็บเล็ตและมือถือทำให้บริษัทยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง มีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือสัญญาณของโน้ตบุ๊กที่ร่วงลงไปก่อนหน้านั้น ขณะนี้คุณสุระบอกว่ากำลังกลับมาดีขึ้นแล้ว
จริงต้องพูดว่าโน้ตบุ๊ก drop มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนกระทั่งมาถึงครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นก็คือตั้งแต่ครึ่งหลังมาตั้งแต่เดือน 7 เดือน 8 มานะครับอย่างเช่น Q3 เนี่ยเรามียอดขายที่ดีกว่า Q1 และ Q2 ของปีนี้ฉะนั้นเชื่อว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยน่าจะลงไปถึงจุดต่ำสุดแล้วตอนนี้กำลังจะเพิ่มขึ้นครับถือเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับโน้ตบุ๊กนะครับตอนนี้คือเชื่อว่าตลาดของตัวโน้ตบุ๊กเองเนี่ยครับใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันยังถูก replace ด้วยแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟนนะครับดังนั้นกลุ่มลูกค้าที่เคยมีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วเขาอาจจะยืดเวลาการซื้อไปเพื่อไปซื้อตัวสมาร์ทโฟนกับแท็บเล็ตแต่วันนี้จริงๆแล้วเขาก็จะมา find out ว่าจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กมันเป็นอะไรที่ทางโทรศัพท์มือถือมันทดแทนไม่ได้ในเรื่องของการทำงานในการใช้งานนะครับดังนั้นเนี่ยเราสังเกตได้จาก ครึ่งปีหลังมาเนี่ยทำให้คนที่เคย จะซื้อโน้ตบุ๊กแล้วไปซื้อตัวอื่นเนี่ยเริ่มกลับเข้ามาเราเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นของตรงนี้จนเป็นเหตุให้เชื่อว่าครึ่งปีหลังของปีนี้จะมียอดขายของโน้ตบุ๊กที่ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนคือ growth เนี่ยมันตกมาแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าปีนี้เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็ยังตกในครึ่งปีแรกแต่เราเห็นสัญญาณที่ดีของ Q3 ว่ามันมากกว่า Q1 และ Q2 ซึ่งปกติ Q season ของโน้ตบุ๊กใน Q3 ในอดีตที่ผ่านมาไม่ดี แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มียอดขายโน้ตบุ๊กใน Q3 ที่ดีกว่า Q1 กับ Q2 ดังนั้นเราก็เลยเชื่อว่าสัญญาณตัวนี้มันจะบ่งบอกเราว่าปีหน้าโน้ตบุ๊กจะดี
ขณะเดียวกันแนวโน้มธุรกิจไอทีหากมองภาพรวมยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยจุดเด่นสำคัญของบริษัท นั่นก็คือพร้อมที่จะเปิดรับสินค้าไอทีใหม่ๆ ที่เป็นกระแสเข้ามาเพื่อเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่อง
จริงๆยังมีอนาคตอีกเยอะนะครับอย่างเช่น wearable นะครับก็เป็นหนึ่งใน category ใหม่ที่ตอนนี้กำลังบูมมากสำหรับเราเนี่ยตัว wearable นี่ก็ growth ที่สุดในพอร์ตเลยนะฮะในปีนี้ growth ถึง 480% ดังนั้นเชื่อว่าปีหน้าถ้าเกิด Apple ออกตัว wearable ขึ้นมา เมื่อเราได้ขายตรงนั้นก็จะทำให้ตลาดคึกคักอีกครั้งครับเรามีความหลากหลายของสินค้านะครับแล้วก็ในเรื่องของเชิงของธุรกิจเราก็มีธุรกิจรองรับในทุกสินค้าของ IT ดังนั้นภาพรวมไม่ว่าสินค้าอะไรจะมาอะไรจะไปเนี่ยสำหรับเราแล้วเนี่ยสินค้าใหม่ทุกตัวที่เปิดเนี่ยเราขายได้หมดเลย นะครับดังนั้น Apple เองเราก็เป็นอันดับหนึ่งในเชิงของยอดขายแล้วก็สาขา ในเชิงของสินค้าอื่นเนี่ยเราก็เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งอันดับ top หมดทุกสินค้าดังนั้นเนี่ยตราบใดที่สินค้า IT ยังเป็นที่นิยมของคนทั่วไปนะครับเราก็จะดีแน่นอน
แม้บริษัทจะมีรายได้มาก แต่มีจุดสังเกตที่สำคัญ ก็คืออัตรากำไรสุทธิของบริษัทนั้นค่อนข้างที่จะบางเพียง 2% เท่านั้น ซึ่ง margin ของบริษัทจะแบ่งเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ คือพวก device หรืออุปกรณ์หลักจะได้ margin เฉลี่ย 10-15% ขณะที่อุปกรณ์เสริมเนี่ยจะได้ margin ที่มากกว่า
คือตัว Margin เนี่ยเราไปคาดหวังจากตัว device โดยตรงไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์จะเป็นโน้ตบุ๊กหรือจะเป็นแท็บเล็ตเพราะว่าแบรนด์ทั้งหมดเขา fix มาให้ ไม่ค่อยต่างกันมากในแต่ละธุรกิจนะครับ อย่างเช่นโน้ตบุ๊กเนี่ยโดยเฉลี่ย Margin ก็อยู่ประมาณสัก 10-15% นะครับซึ่งใกล้เคียงกับโทรศัพท์ นะครับแท็บเล็ต3ตัวเนี่ยฮะ Margin จะใกล้กันมากประมาณ 10-15% ถ้าเป็นพวกไอตัว accessory B2B ก็แน่นอนจะได้มากกว่า ก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่ 20-50%ครับ
บริษัทยืนยันจะเพิ่ม margin ให้มากขึ้น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการขายสินค้าที่มี margin สูง การเพิ่มสินค้า house brand ซึ่งแนวโน้มการเติบโตของสินค้าจำพวก wearable หรืออุปกรณ์พกพาสวมใส่และ accessory โทรศัพท์ก็ยังเติบโตค่อนข้างดี
อย่างหลักๆเนี่ยคือ product mix นะครับ คือถ้าเกิดว่าลำพังเราขายแต่โทรศัพท์อย่างเดียว 100%เนี่ย มันไม่มีทางจะเพิ่มได้ เพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยสินค้าที่เราขาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องหา product mix ของตัวที่มีสินค้าที่มี margin เสริมเข้าไปในร้านทำอย่างไรให้มีการ cross sell up sell จากที่ลูกค้าซื้อแค่มือถืออย่างเดียว ก็ต้องไปให้เขาพยายามซื้อ accessory เพิ่มเติม อย่างที่บอกอย่างที่เรา growth จะเห็นว่าตัว phone accessory เนี่ยที่มัน growth สูง ตรงนั้นก็จะช่วยทำให้เรามี margin มากขึ้น สินค้า House Brand ก็อย่างที่เราพยายามทำนะครับ เนื่องจากว่าเรามีสาขาที่มากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการที่จะจ้าง ทางโรงงานหรือผู้ผลิตก็ดีเนี่ยทำ OEM เป็นแบรนด์เราก็ถือว่าเรามีโอกาสทำได้ ปัจจุบันเราก็มีแบรนด์ House Brand เช่น 7 Degree นะครับ ก็จะเป็นสินค้าประเภทที่เรียกว่า ไม่ต้องมีเทคโนโลยีมากนักนะครับ ง่ายๆ ใช้งานได้ เช่นปลั๊กไฟ เช่นสายไฟ เช่น แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าพวกนี้ครับก็จะทำให้เรามี margin ที่สูงขึ้นได้อ๋อบังเอิญมันเป็นพวก accessory นะครับ ดังนั้นเนี่ย margin ก็จะอยู่ประมาณสัก20-50%นะครับ คือในเชิงของ revenue มันน้อยแต่มันดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะมัน growth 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 ขึ้นเรื่อยๆ พอ growth ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะไปแชร์ทำให้เรามี gross margin overall ที่สูงขึ้นครับ
ความน่ากังวลของสินค้าไอทีอย่างหนึ่งก็คือสต็อกสินค้า ซึ่งบริษัทยืนยันว่ามีการคำนึงถึงจุดนี้ โดยจะมีค่าเฉลี่ยในการสต็อกสินค้าไม่เกิน 35 วัน
ก็อย่างที่บอกครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เปิดขยายสาขามาโดยตลอดโดยที่เราไม่ได้ใช้ เงินนอกระบบหรือว่าเงิน loan จากอะไรเรายังทำมาได้ มันก็จะบอกว่าดังนั้นเนี่ยการบริหารเงินสดของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ turnover ของสินค้าเรื่องของ aging นะครับอันนี้เป็นอันดับต้นๆที่เราเรียกว่ามองเลย จริง ๆ แล้วเรียกว่าอย่างที่เราบอกว่าไอ้ margin เนี่ยมัน control ได้ยากอะการที่จะไปเพิ่ม margin ได้ 1-2%เนี่ยมันยาก แต่สิ่งที่เราจะ control เพื่อไม่ให้มันเสียได้คือเรื่องต้นทุนของสินค้าดังนั้นการให้ความสำคัญเรื่องสินค้าที่ล้าสมัยนะฮะกับ turnover นี่สำคัญมาก ดังนั้นตรงนี้เราให้เป็นความสำคัญอันดับต้นๆเลย ไม่ต้องห่วงเลยครับตรงนี้ ปัจจุบันปีที่แล้วเนี่ยเอาว่าปีที่แล้วงบการเงินปีที่แล้วเนี่ยเราจบอยู่ที่ 35 วัน นะครับยังเชื่อว่าปีนี้ก็ไม่ได้ต่างมากจะไม่ต่างเนื่องจากว่าเรามีการขยายสาขานะครับถ้าไปดูไส้ในก็ต้องดูอีกเพราะว่าถ้าเราพูดถึง 30-40 วันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ category ไหนถ้าเกิดว่าเป็น category ที่ไม่น่าห่วงนะครับอย่างเช่นสมมตินะฮะเมาส์คีย์บอร์ดสายไฟเคเบิลปลั๊กเงี้ย90 วันเรายังไม่รู้สึกต้องไปตกใจแล้วก็ยิ่งช่วงนี้บริษัทเรามีนโยบายเรื่องเอาสินค้าเข้ามาเป็น consign มากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าไอ้ channel ที่เรามี cover เนี่ยมันทำให้ซัพพลายเออร์เนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาเต็มใจที่จะเป็น consign เยอะขึ้นเรื่อยๆพอเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ความกังวลตรงนี้มันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นก็ช่วยตรงนี้ได้เหมือนกัน
iPhone 6 ก็นับเป็นอีกหนึ่งความหวังที่จะเพิ่มยอดขายให้กับ COM7 แม้ว่าจะมีกระแสข่าวเรื่องการงอของเครื่อง แต่คุณสุระก็ยืนยันว่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนัก
ไม่น่าจะมีผลนะเพราะว่าถึงตรงนี้แล้วเนี่ยทาง Apple เองก็ยังยืนยันว่า สินค้าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอีกทั้งเนี่ยทางทุกวันก็ยังมีลูกค้าเดินเข้ามาถามตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่ของจะมาดังนั้นเราไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลยครับ จริงๆ iPhone 5 แล้วก็ 5s ก็ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดียอดรวมก็ไม่ได้ตก นะครับแต่พอมันมีไอ้ตัว iPhone 6 เข้ามาเชื่อว่ายอดขายของ iPhone 6 เนี่ยจะมาช่วยเสริมให้ iPhone ในพอร์ตของเรายิ่งสูงมากขึ้นนะครับ
โดยสรุปแล้วกลยุทธ์ที่จะดำเนินการให้ถึงเป้าหมายยอดขาย 20,000 ล้านบาท ก็คือการดำเนินการขยายสาขา การเปิดให้บริการอีคอมเมิร์ซโดยใช้หน้าร้านเป็นจุดรับส่งสินค้า นอกจากนี้ก็มีการใช้ Product Mix หรือว่าการขายเพิ่มขายพ่วง และรวมไปถึงการกระโดดเข้าไปหาลูกค้าองค์กร จากเดิมที่ไม่มีรายได้ในส่วนนี้ บริษัทประกาศอย่างชัดเจนว่าจะรู้จักปรับตัว และหาสินค้าให้ได้โดนใจลูกค้าตลอดเวลา
มั่นใจว่าธุรกิจ IT คือสิ่งที่คนต้องใช้นะครับเพียงแต่ว่าไม่ว่าอนาคตในอีก1ปีในอีก3ปี5ปีข้างหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นอะไรก็ตามแต่เรายังเชื่อว่า สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ร้านเราอยู่ดีไม่ว่าสินค้านั้นมันจะมีเทรนด์มีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงแต่สุดท้ายแล้วเราในฐานะที่เป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับให้กับทุกสินค้าเรียกว่าทุกสินค้าในปัจจุบันเนี่ยอันนี้จะทำให้เรายังคงเติบโตต่อเนื่องได้อยู่นะครับ
นี่คือการเบิกฤกษ์ก่อนเข้าตลาดหุ้นของ COM7 ติดตามกันให้ดี หมดเวลาสำหรับ INSIDE STOCK แล้ว ลากันไปก่อน สวัสดีครับ